สัมผัสความผ่อนคลายขั้นสุด กับเก้าอี้โยกเก้าอี้พักผ่อน สอง in หนึ่ง ใช้ได้ทั้งนั่งและนอน พร้อมเบาะนวมนุ่มพิเศษ รองรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม ไม่ว่าจะพักผ่อนในบ้านหรือสวนหลังบ้าน ก็สะดวกและสบายสุดๆ รายละเอียดสินค้า ขนาด ห้าสิบห้าคูณแปดสิบเจ็ดคูณแปดสิบห้า เซนติเมตร วัสดุ โครงสร้างเหล็กเคลือบกันสนิมแข็งแรงทนทาน เบาะฟองน้ำหนานุ่ม พร้อมผ้าออกฟอร์ด ทนทานไม่ขาดง่าย ที่วางแขนไม้ออกแบบตามหลักสรีระ คุณสมบัติเด่น รองรับน้ำหนักสูงถึง สองร้อย กิโลกรัม เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว ใช้งานได้ สอง โหมด ปรับเป็นเก้าอี้โยกเพื่อผ่อนคลาย หรือปรับนั่งเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ล็อกได้ ปลอดภัย เพิ่มความมั่นคงในการใช้งาน ดีไซน์กระทัดรัด เหมาะสำหรับบ้าน คอนโด หรือสวนหลังบ้าน ช่องใส่ของและที่วางน้ำ เพิ่มความสะดวกสบาย วัสดุทนทาน โครงสร้างเหล็กและผ้าคุณภาพสูง มั่นใจในความแข็งแรง วิธีดูแลรักษา เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าแห้ง หลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีความเป็นกรดด่างสูง หลีกเลี่ยงการขีดข่วนจากของมีคม เงื่อนไขและบริการ รับประกันสินค้า สิบสี่ วันสำหรับความเสียหาย จากการขนส่งหรือปัญหาการผลิต บริการหลังการขาย ติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาทำการ ไม่มีบริการติดตั้ง แต่ประกอบง่ายพร้อมคู่มือภาษาไทย หมายเหตุ หากสินค้าชำรุดหรือชิ้นส่วนไม่ครบ กรุณาแจ้งร้านทันที พร้อมวิดีโอขณะเปิดกล่อง เก้าอี้โยก เก้าอี้พักผ่อนที่ออกแบบมาเพื่อความผ่อนคลายอย่างแท้จริง จะนั่งเล่น นอนพัก หรือใช้เป็นมุมโปรดสำหรับวันหยุดของคุณก็สมบูรณ์แบบ จัดส่งรวดเร็วใน สี่สิบแปด ชั่วโมง พร้อมราคาสุดคุ้มค่า รีบกดสั่งซื้อเลย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ